อุ้ย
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 ม่วงเข้มครับ
งามเนาะ อุ้ยสะอ่อนแห้งอุ้ยมึงสี
อุ้
ยะ
ย
อุ้ยยะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องงาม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 
เบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิง
เอ้ย ภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะจ้ะ ภาพนิ่งนะ อืมอุ้ย อุ้ย เก็บดอกใดก็เต็มแม่สะอ่อนเนาะปาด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 
อาด
ปาดแล้วโอ้ยก้อนนี่ยะ
โอ้เป็นก้อนเลยพี่น้อง
อุ้ย เป็นก้อนเลยเนาะ อืมงามเอาภาพนิ่งให้แน่เอา
เอา เอาครับทำนี้ก่อนครับ
เอา
บ่สวย
อืมอุ้ยมึงพี่น้องตุปุติปิเลยจ้ะ พี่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  พี่
นี่ครับ
มาหอดพี่เอ้ย อืม เก็บเลยเนาะ
ครับเก็บเลย
โอ้ยพี่น้อง มึงที่ละแต่ละดอกเนาะ
ครับ
อ่า โอ้ยอีบซอยเนี่ยอีบเป็นก้อ
โอ
อี
้
บเป็นก้อ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามีก่อนครับ
อืม จ้ะจ้ะอ่ะ ครับนี่
อืม
เปิดให้ยังบ่ได้มันสิรุด
แม่นครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันกับช่องเสน่ห์อิสานอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาตามล่าหาเห็ดขมคือเก่าค่ะ พี่น้องแต่หมายใหม่เนาะค่ะพิกัดมื้อนี้ก็บ้านตูมเนาะค่ะบ้านท่าตูมอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มา พอแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหามาพบมาพอกันในวันที่ห้ามิห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะไปตามลุ้นตามเบิงน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมานอีกคือเก่าบ่เนาะค่ะพี่น้องว่าบ้านตูมสิมีเห็ดบ่เนาะค่ะพี่น้องไปตามเบิงน้ำกันค่ะ อ่ะค่ะพี่น้องมากระส่งสีหมานอยู่เด้อค่ะพี่น้องกระพออยู่เด้อค่ะนี่โอ้ยจะแม่นดอกงามพี่น้องเบิ่ง กำลังเกิด กำลังเกิดกำลังงามเลยค่ะ เออหมาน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 ละเด้อพี่น้องมื้อนี้ อืม มีแต่ดอกงามๆอุ้ยขาพี่น้องเอ้ยขานี่แหม งามขากงามแน่จ้ะ อืม อุ้ยสะออนน้ำข่อยถั่ว สะออน <laughs> ป๊าดพี่น้องตุกปุกติกปิกอยู่
ครับ
เอ้ย ตัวนี้ไม่ต้องเอาดอกเนาะ
แม่น
อืมต้องเอาดอกจ้ะนี่อ่ะ หมาแล้วค่ะพี่น้องไป มันมันมันหมาเด้อเต็มบุงเต็มตาจ้า อุ้ย้
อุ ย
อุ้ย
ม่วงเข้มครับ
งามเนาะ อุ้ยสะอ่อนแห้งอุ้ยมึงสีพี่น้อง เฮ้ย เป็นก้อนเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ย จะมางามแท้หมานละพี่น้องหมานละจ้าเฮ้ย อืมสีเนาะ
ครับ
เออ โอ้ยสีจนม่วงจนดำพี่น้อง อืม อุ้ย อุ้ยขาไหมแข็งแรง
ทั้งขาทั้งหม่วงครับ
ใช่ จ้ะ
ลองนี้ครับ
อืมสองดอกคุณเด้อ อืม
สามกระลูกหน่อย
ลูกหน่อยก็ต้องเอา นี่ได้ไต่ก้อนหยามีบ่
นี่
อุ้ย ไหนล่ะเอาจังไหน
นี่ คือไป
อืม โอ้ยสีงามเนาะ
ครับ
อืม เป็นยัง
นี่ลูกน้อยกัน
ไผ บ่ต้องเอาไผ เอ้ย
อืม
งาม
แบบงามครับ
แบบงามจ้ะ เอ้ย แต่ละเหงาแต่ละดอกเนาะ
ครับ
เอ้ย
มีแต่มุงม่วง
แมนเก็บเจ้าของกับสะอ้อนเจ้าของพี่น้อง เอ้ย พูด อีกสองดอก สองสามดอกอุ้ย เสียง อืม ม่วงเข้มถูกดอกเนาะ
ครับ
เอ้ย บางบ่ โอ้ยดอกนี่อืมขาใหญ่ เอา เอาอู้ งาม มีน้ำนำได้นี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ยนางใหม่ฮัก อืมออกในเงาใหม่
ตั้มตั้มตั้ม นะ
โอ้ขาอ้วนดี
ครับ
อืม ปาดแต่ละดอกพี่น้องโอ้ยขา
ทั้งอ้วนทั้งแหล่
แมน อืม สีก็งาม ดอกก็งาม ผลดอกหนึ่ง ดอกดอกนี้ก็งาม เนาะ
ครับ
โอ้ย ดอกคู อือ อือ ให้คือเงาหยาข้าเงาใหม่ อืม โอ้ยสมางามแท้เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องงามเด้อจ้ะ เฮ้ย ถ้าบ่คมนี่สิดีเลยเนาะโอ้ขา
แม่น
เอ้ย เฮ้ยมีอีกว่าโอ้ยเฮ้ยมีอีกมีอีก นี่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 
อืม
เอ้ยแห้งเปิดแห้งพอ ขาตุหมูอยู่ โอ้พี่เด้พี่โอ้ยทางในนี่
อืม
ห่วย
อืม
เฮ้ย
อืม
แห้งเปิดกับแห้งพอตัว เบิดยัง
เบิดแล้วครับ
อืม เอ้ย อืม
อืมสองม่วง
งาม เสียงปาดดังชั่วเนาะพี่น้อง อืม
จีหน่อยเพิ่น
จีหน่อยก็ใหญ่อยู่เด้
ครับ
โอ้ย เหยียบเอาเจ้าของพี่น้อง อืม ใช่ เห็นยัง โอ้ย
เบิดแล้วครับ
หมดเลย
เบิดแล้วครับ
ที่เห็นดอก
มีดอกเดียว เบิดแล้วครับ
อืม โอ้ยอันนี้ติดเงาใหม่ พูดจ้ะ โอ้ยดอกนี้ เอ้ยดอกนี้ ดอกนี้งามจ้ะอืม ปาด งาม
คัก
คัก ปาดคือเก่า งามคือเก่า ม่วงคือเก่า ม่วงคักเนาะ
ครับ มันเกาะหญ้าขึ้น
เปิดถือมาน้ำหยา
แม่นครับ
โอ้ยมัน โอ้ยออกไตหยาเลยดอกหน่อยเนาะ
แม่น
อืม นี่ดอกนึง เฮ็ดยัง เฮ็ดแล้วว่าเนาะ
เบิดแล้วครับ อุ้ยนั่นเกือบเหยียบ
อุ้ยเกือบจะเหยียบ
โอ้ย
โอ้ยศีรษะ อุ้ยบ่แม่นเตะเอานี่ล่ะติ โอ้ย โอ้ย สีเนาะ
ม่วงเลยครับ
อืม อืม ม่วงพุ่นโอ้ยม่วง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  เอ้ย โอ้ยอย่าสีแหม ม่วงคัก น่ะดอกนึง แปะไปแล้วดอกหนึ่ง เหยียบ อืม ดิ อืม อืม อืม
อืม
ขายาวๆขาวๆอวบๆจ้ะ เอ้ย เก็บดอกได้ก็สะอ้อนดอกนั่นพี่น้อง
ครับ
อู้
โอ้
ยอย่า
ย
อุ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องงาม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 เอ้ย
เบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิง
ภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะจ้ะ ภาพนิ่งนะ อืม อ่ะเอายังเอาเลยเนาะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวเอาผ่านหนึ่งไล่หนึ่งครับ
ปาดอ่ะ เอา จ้ะโอ้
โอ้โห
ย ตุปุติปิเลยพี่น้องอืมเดี๋ยวเอาทีละอัน
ครับ
อืม โอ้ย สะอ่อนเนาะ
แมนครับ
อืม
สะอ้อนแห้ง
สะอ่อนอีหลีพุ่น งามคัก
อีกดอกนึงครับค้าง
อืม เอ้ย โอ้ยก้อนนี่ยะ
โอ้เป็นก้อนเลยพี่น้อง
โอ้ยเป็นก้อนเลยเนาะ อืมงามเอาภาพนิ่งให้แน่เอา
ครับทำนี้มันครับ บทสวย
อืม ปาด
ยกก้อนเลย
อืม อุ้ยเพื่อนพี่น้องตุปุติปิเลยจ้ะ พี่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 
นี่ครับ
มาหอดพี่เอ้ย อืม เก็บเลยเนาะ
ครับเก็บเลย
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งที่ละแต่ละดอกเนาะ
ครับ
อาด อืม จะแม่นคัก อืม เก็บกล้องไว้ก่อนเนาะ
ครับ
หน่อย โอ้ยนี่งาม โอ้ยสะอ่อนเนาะ
แบบงาม
โอ้ยแบบงามเลย โอ้ยแมงอีหยังล่ะ
เพิงเพิง
เพิงนะ โอ้ยผึ่งมาผึ่งมา ผึ่งมาผึ่งมา ดอก จ้ะ โอ้ยมึง มีแต่ดอกงามๆ เอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งเถอะจ้ะ อืม ไป นี่ก็งามอยู่คือกัน ตรงนี้ อุ้ย อุ้ยเก็บดอกได้ก็เต็มแม่สะอ่อนเนาะปาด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 
มาด
ปาดแล้วโอ้ย งาม พุ่น
ไหน
นี่ นี่ เอ้ย
เปิดเปิดเปิด
เปิดอยู่เปิดแล้วเอ้า
นี่
เอ้ย เก็บเนาะ
ครับเก็บเลยครับ
จ้ะ งามคือเก่า ขายังอ่อนๆอยู่ โอ้ยดอกนี่เขามางามแท้ เอายัง
เอาเลยครับ
จ้ะ เฮ้ยงามเนาะ
อืม สีม่วง
สีม่วงงามอีกแล้ว โอ้ยดอกนี้ก็งาม ใหญ่ บ่แม่นที่ย่างเหยียบพี่น้อง สามดอก เป็นก่อเลยเนาะ
ครับ
เอ้ย เอ้า กำลังพอดีเลยเนาะ กำลัง กำลังงามๆเลย
ไปให้ดอกงามไป โอ้ยนี่แบบงามเลย
นี่ ค่อยๆย่างค่อยๆย่างอย่าเหยียบ
นี่นี่ นี่
อุ้ยพุ่นอุ้ยดอกใหญ่
คุณ
อุ้ยดอกใหญ่อุ้ยนี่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 ไผอีบอุ้ย
โอ้
อุ้ยอีบซอยแน่อีบเป็นก้อ
โอ
อี
้
บเป็นก้อ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพานิ่งก่อนครับ
จ้ะจ้ะอ่ะ ครับนี่ ฮะ เอายัง
เลยครับ
เอ้ย เป็นกอเลยโอ้
เป็นตับเป็นตับ
ย เป็นตับ เป็นเห็ดตับตับ นี่ดอกม่วง
ครับ
ว้าวดอกนี้งามนะ นี่ดอกนี้งาม โอ้ดอกใหญ่บ้านพี่ โอ้ยโอ้ยดอกนี้ โอ้ยยังบ่ได้เท่า นี่โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยอุ้ยระวังเหยียบเด้อเหยียบเด้อตะกล้อง
ครับ
อืม นี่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  เออ อย่า
เปิดเปิดเปิดโอ
โอ้้
ย
ย โอ
อืม้
ย
แบบสวย
แบบงาม แบบงาม เปิด โอ้
อืม
ยเปิดขึ้นโอ้ยโอ้ย
ภาพนิ่งนะครับ
ภาพนี้ อ่ะเนาะ
ครับเลย
อืม
นี่ครับ
ไหน
นี่ดอกนึง
อืมสองดอก โอ้ยเปิดเห็นไปเรื่อยๆโอ้ย
อืมนี่ อืม
เปิดเห็นไปเรื่อยๆให้เอาอีกแล้วนะ
ไป ข้างต้นยูคา
โอ้ยจะมาออกหลายค่ะพี่น้องโอ้ยสองดอก นี่
อืม
นี่ โอ้ยกำลังตุ่มๆเลย ไป พอก่อน อือ
ข้างทางข้างทาง
ไหน มาโอ
โอ้้
ย
ย
โอ้ย
อืม
เปิดให้บ่ได้มันสิหลุด
แม่นครับ
อืม โอ้ย โอ้ย
อืมให้เปิดให้เห็น
เปิดแห้งพอ ยิ่งเปิดยิ่งเจอ อืม เป็นจุ่มเลยเนาะ
ครับ
เป็นจุ่มเป็นยุม โอ้ย เล็บเนาะ
อีกดอกนึง
ไป
นั่น เห็นไหม
จ้ะพี่น้องผลประกอบการของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ พิกัด บ้านตูมเนาะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง กับเป็นขีดประจำวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อค่ะมาสุดๆเลยค่ะหมานขากหมานแน่มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้องโอ้ยสีม่วงๆเลยเด้อค่ะนี่สีม่วงๆม่วงๆงามๆเนาะ กะมีแต่ดอกตุ้มๆรุ่นเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง สวยงามมากหมานโผดหมานโพเนาะค่ะพี่น้องกะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากในเด้อค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แต่สีสันแต่ละดอกเนาะจ้ะ